มา มาเร็วจะไปไหน มาเร็ว อีกตัวหนึ่งไปไหนอ่ะ ตาเอ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยะ อยู่นี่เหรอ นึกว่าหายไปไหน ไปไหน หันมานี่ หันนี่ หันมานี่ ไปไหน จ๊ะเอ๊ะ อ้าวอีกตัวหนึ่ง กลัวเราซะแล้ว เห็นคนแปลกหน้ากลัวซะแล้ว นี่ อยู่นี่เด้อ อยู่นี่เด้อ นี่นี่นี่ ติ๊ดติ๊ดติ๊ด ไปไหนไปไหน มากินข้าวเร็ว มากินข้าวเร็ว ไม่ต้องขึ้นไปแล้วนะขึ้นไม่ได้ไม่ต้องขึ้น ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไม่มีใครอยู่ขึ้นไม่ได้ ไม่มีใครอยู่ขึ้นไม่ได้ เห็นบ้านเขาไหม เห็นบ้านเขาไหม ไปแล้วนะ ไปออกไปเร็วๆออกไปเร็วๆจะเปิดประตู ไปเข้าไปข้างในเร็วๆเข้าไปข้างใน โผล่มาให้เห็นแต่หน้า ไปโอเค ไปแล้วนะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย